สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับเข้ามาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลวันที่ 29 เดือน 10 กันก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีเนาะเมื่อวานนี้ผมก็ให้เป็นจอสีดำไปนะครับสมาชิกหลายท่านก็ มองไม่ค่อยเห็นเนาะก็เลยเขียนใส่กระดาษมาดูทวนผลกันก่อนนะครับแนวทางที่หาลงให้เนาะ ลาวทีวีนะครับ ผลออก 77310นะครับ ผลออก 77310นะครับ เน้นในเลข7มาเต็มๆเลยเนาะ7ก็ ระวัง1นะครับก็มาทั้ง7ทั้ง1เลย นะครับส่วนตัวที่เจาะ เข้านะครับ73ตัวประกบ เข้าที่เลข3ผมให้77เบิ้ล นะครับ มันไปเบิ้ลข้างหน้าเนาะ มา773เลยเนี่ย เป็นเน้นในที่75ไม่มานะครับ ก็ถือว่าตัวเจาะเข้าที่7337เนาะ นะครับก็มาตรงๆเลย73นะครับ ก็ต่อ ที่ลาว HD นะครับผลออก79150 79150นะครับ ก็เสียดาย9กับมาไม่มาด้วยกันเนาะ9ไปบน5ลงล่างนะครับ ส่วนเลข9ก็เข้า วิ่งโลด เลข7เข้าเลขวิ่งอย่างเดียวนะครับไปอยู่ด้านหน้า ส่วน9คือ91เนาะให้92 93 95นะครับ ก็ออก91นะครับ ถือว่าเขาวิ่งโลดอย่างเดียวสำหรับลาว HD นะครับ7กับ9มาด้วยกันเนาะก็ต่าง น่าจะเป็น5เนาะน่าจะเป็น7 9 5เลยก็จับถูกหมดเลย นะครับ2ตำแหน่งผิดตำแหน่งเดียวคือเลข5นะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับผลออก405 00เน้นในเลข3ไม่มานะครับมาเลข4จับไป30แต่ผมจับอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็น40ตัวเน้นนะครับ เลขเด่นอีกตัวหนึ่ง ก็เอามาจับใส่กับ5เนี่ย540มันออก405มีโอกาสได้โต๊ด นะครับ เดี๋ยวไปเข้า05เนาะ นะครับมันเอา5ไปไว้ข้างหลัง แต่จับได้แค่40 40ไปอยู่ข้างหน้านะครับ40ไปอยู่ข้างหน้า แต่ถ้าจับใส่3ตัวมันได้3ตัวเลย4ก็เข้าแค่เลขวิ่งอย่างเดียวเนาะ ตัวประกบมาเลข0ก็ถือว่าเข้าเลขวิ่งอย่างเดียวสำหรับลาวสตาร์นะครับแต่ว่าใครจับ530 540เนี่ย มีโอกาสได้โต๊ดนะครับ ก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่30นะครับแนวทางไหนเข้าผมก็ดีใจด้วยเนาะกับสมาชิกแนวทางในหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับ มาตามมาต่อวันที่30เดือน10นะครับ2568ลาวทีวี ลาวHD แล้วก็ ลาวสตาร์ นะครับก็มาตามกันต่อเนาะนะครับวันที่30แนวทางใหม่นะครับ ลาวทีวีวันนี้เลขเด่น ผมให้ที่เลข0กับเลข1ส่วนตัวประกบนะครับ2 3 8ผมเน้นที่เลข0นะครับจับที่02 03 08ก็เน้นที่03เนาะนะครับส่วน3ตัวผมจับที่1 0 3ครับนี่คือ3ตัว ตัวที่เน้นให้เน้นที่เลข0นะครับ อันนี้เนาะลาวทีวีนะครับ ครับต่อที่ลาวHDนะครับเลขเด่น ผมให้เลข4กับเลข5จับใครชอบเลข4จับที่เลข4ใครชอบเลข5จับที่เลข5นะครับ ส่วน ตัวประกบ891เน้นที่เลข5เนาะจะเป็น58 59 51 3ตัวนะครับ4 5 8หรือว่า4 8 5ก็ได้ก็สามารถสลับตำแหน่งกันได้เนาะนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ58ก็ตามนี้นะครับสำหรับแนวทาง ลาว HD กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์วันนี้เลขเด่น ผมมาที่5กับ7เน้นในที่เลข7นะครับส่วนตัวประกบ8 9 0ต่อไปที่78 79 70แนวทางก็อย่าลืมนะครับระวังเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ0 1 4 5 5 7นะครับ ส่วน3ตัว ผมจับไปที่5 7 9หรือว่าใครจะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ ตัวที่เน้นให้คือ79เนาะ ใครต้องการเพิ่มเติมวินเอาเลยก็ได้เนาะเอาเลขเด่นมาประกบกับตัวรวมก็จะได้5ตัวเนาะก็จะเป็น5780 57890นะครับ เน้นที่เลข7ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ 30 เดือน 10 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวนี้ไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ